สวัสดีครับพี่เต็บพี่เคนครับ
ดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับน้องท็อปครับโอ้โหวันนี้นะครับเต็ปกับพี่เคนนะครับแล้วก็น้องท็อปเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Ambience นะครับกับบรรยากาศของ Finding Hero
ครั้งนี้ครั้งที่2ครับฮีโร่ของเราคือคุณฟองเบียร์นั่นเองครับผมเป็นนักเขียนเนื้อเพลงที่เรียกว่าอันดับบนๆของแกรมมี่เลย
ครับ
Finding Hero ตอนคนเขียนเพลง
ครับผม
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้ผมก็ขอมาเลคเชอร์ด้วย
ครับนี่พร้อมที่จะไปเรียนหรือยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยแล้วกัน
ไปครับ
หมดชีวิตฉัน
ไปเรียนไหมครับ
แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Finding Hero ครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้ครับเป็นฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ของหลายๆคนในการเขียนเพลง
ไม่ ครับ
คนเขียนเนื้อเพลงนี่ต้องชอบคนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ฟองเบียร์ครับ
ครับผม โอ้โห
สวัสดีครับ
คร่ำวอร์ดในวงการเพลงมากว่า14
เกิด
ปีได้ใช่ไหมครับประมาณนั้น
ครับ เริ่มเข้ามาแต่งเพลงนี้เข้ามาได้ยังไงครับพี่เบียร์
ไอเรื่องแต่งเพลงเนี่ยมันเกิดมาจาก ความเก็บกด
ครับ
คือเหมือนเราก็ไม่รู้จะปรึกษาใครในบ้าน
ครับ
เราก็เลยเอารูปย่ามาตั้ง
อ่าฮะ
แล้วเราก็เริ่มจะเขียนเรียงความบอกย่า เขียนไปเรื่อย เขียนไปจนเต็มเล่มอะ
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันทีนี้พอเราเริ่มรู้สึกว่า เราเล่นดนตรีได้เงี้ย เราก็เลยเอาไอ้พวกเรียงความพวกนั้นมาใส่ทำนอง
เหนื่อยแต่ไม่ยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเขียนเพลง คนไหนก็ตามเนี่ย คุณต้องมีหลักให้ครบ ทุกข้อต่อไปนี้ พี่เต๋อเนี่ยเรียกสูตรนี้ว่าไม้เท้า ข้อที่หนึ่งคือ ต้องรู้ว่าเขียนเพลงให้ใครร้องคำว่าใครร้องแยกลงไปอีกว่า ผู้หญิง ผู้ชาย อายุ อันที่สองก็คือต้องรู้ว่า จะเขียนเรื่องอะไร อันที่สามเมื่อรู้ว่าคอนเซปต์คืออะไรแล้วใครร้อง ลองมาหาองค์ประกอบของเพลง นั่นก็เรียกว่าวรรคทอง คำว่าวรรคทองกับท่อนฮุกคือคนละอันนะครับ
ครับ
ท่อนที่ดีที่สุดของเพลงไม่จำเป็นต้องเป็นท่อนฮุกเสมอไป ข้อที่ 4 ไม่เกี่ยวกับการทำงาน ข้อที่ 4 คือการประเมินเพลงตัวเองให้เป็น
ครับ
ใครมีปัญหาเขียนเพลงแล้ววกวนมั้งวิธีแก้มีอยู่ 2 แบบคือแบบนี้กับแบบนี้
เรียงลำดับเรื่อง
เรียงลำดับก่อนที่จะเขียนยังไม่ต้องฟังเมโลดี้
ครับ และอันเนี้ยครับพี่หมายความว่า